ทำไมเพิ่งออกแน่เลยเหมือนเพิ่งหลายอยู่บอก
มันลามไปทางคุณบอกดึงดู
โอ้พูดอ่ะ
โอ้
สวัสดีครับพวกผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินคร
สัวัสดีจ้ะพี่น้อง
บ ในที่สุดเรา ก็ได้เก็บเห็ดแล้วพี่น้องนี่ดี
คลิปที่รอคอยพี่น้องถามหา
คลิปที่รอคอย
นี่
นี่
เห็ดปวก เห็ดปวกขาวหรือเห็ดโคนหลวงอีกดอกนึง
นี่ดิ นี่ในป่าหญ้าผู้
ดอกแบบนี้ค่ะส่วนมากจะโดนปวกกิน
ออกไปหลาย น้องอิ๋วช่วยถอนหญ้านี่
สวัสดีจ้า
พี่น้องถามหาอยู่
ตามหาน้องอิวบอก
ถามหาน้องอิ๋ว
คือทอน้องอิวที่หนอ
อึ๊บ อ๋อโต
โอ้ คือยาพะโลเทกตา
ดอกใหญ่มาก มีเสียงใครมาด้วยพี่น้อง
มาทำไม
พระเอก
เดี๋ยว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 
ครับก่อนเร็ว
ให้อย่างก่อนเร็วสวัสดี
ครับก่อนเร็ว
ครับก่อน
ครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ
โอ้ย ครับงามเนอะเอาค่าขนมป้ายี่สิบบาท เนาะ
ฝนบ่ตกมือนี่ตอนเย็นตอนบ่าย โอ้ยลมขนาดเลย
บ่เห็นน้องอิวเห็นไหม
นะ
เปื่อยแล้วมันเปื่อย
มันน้อยอยู่
มันน้อยอยู่
โอ้ขนาดคุดเลยได้นี่
แน่นขนาด
เดินเดินนาทีดิ
หากันเลาะหาเห็ดพี่น้อง
ว้าวมัน
อืม
เทนไหม
เดี๋ยวก็ครับให้อุยติ๊ก
เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นแล้วครับ ให้อุยติ๊กขุดตรงนี้ก่อนเด้อ
เห็นนะนะมันออก
หมอ
ว้าวนะแม่ว้าวนะแม่
เห็นไหม
เห็นแล้วครับพอดี
ว้าวนะแม่
เป็นสิ
ปาดนะแม่
ปาดก่อนแล้ว
นะ เจ้าสีเหยียบเพชรนี่
ดอกเป็นส่วนมากปลูกจะกินไหมนี่
เห็นนะ
อ่าตัวนี้ยังบุกินนึกไว้
ไงไปท่านเพื่อน
อันนี้
อันนี้กิน
เห็นไปท่านเพื่อนเนี่ย
อันนี้กินแล้วมันมันง่ายแล้ว
นี่ ไหน
นี่
โอ้
ปวกกินแบบนี้
เฮ้ย
อืมนี่รอยปวกกินเด้อ
อะไรโดนหนาม
ไหนอ่ะ
นี่
อ๋อกินเถอะ
ถ้าว่าดอกแบบนี้ โตบ่ทันเพื่อน
เดี๋ยวนายหิน
เดี๋ยวนายเห็น
นี่เจอแล้ว
ตัวต่อไม่ไหว
นี่ นี่เจอแล้วโอ้
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวนายไอ้ลูเหยียบหลุมมา
เก็บแล้วมาเก็บซอยอุ้ยแล้ว
ไปดึงแล้ว
เฮ้ย นี่
อ่า
แม่นวะแม่น
ไปเจออีกดอก
แม่นแม่นให้เจออีดอก
ใครจะมัน
นี่จ้ะ
ระวังเหยียบนะ
ดู
นายดึงสิ
ปวกกินบัดพี่น้องขา
ดึงขึ้นสูง
นี่จ้ะ พี่น้องก็สติ๊กเอาบ่ยาวจ้ะนี่มันโดนกินเลย
มันมันกินแล้ว
มันกินแล้ว
นี่ดิ
อันนี้
มันถูน
มันถูนมันโดนปวกกินขา
มันถู นี่ดิ
นี่มีดอกนี่แหละที่บ่โดนกิน
ครับ
จะได้ขายาวๆ
ฉันออกบ่หลายปวกกินเบิด
ขายา
นี่ดิ
ยามือนา
นี่ดอกหก
นี่
เลย
นี่ดิ
อืม
นี่
ย่าเหมือนอะไรได้เลยเหรอ
มันจะคอยกัด อืม ดอกงามขนาดดอกใหญ่ก็จึงป้องอีก
ไปเดินหากันต่อเผื่อเจออีก
ไป ไปหากันต่อครับ ไปไปช่วยกันหาหลายๆคนเร็วๆลุยเลย
จักหน่วยตา
หลายตาอยู่ไผซิเจอไผซิหมานมันรุ่นกันครับ จูงมือจูงมือดีๆเด้อ
ไปทางไหนหาเห็ดไปทางไหน
อยู่บ้าน
ไปหาทางไหน
ไปผ่าจะนู้
ไปหาตรงนู้น
เอ้า
ไปเบิ่งบ่อนเคยออกปีที่แล้ว
สี่ไปพูน
ฉีดไปเลย
ไปจะนู้ไป นู้นนี่
เป็นไหน
จะนู้น
ไปเป็นว่าไหนหันมันคืออะไร
เฮ็ด
เฮ็ด
เยอะไหม
เยอะ
นี่พี่น้อง
ว้ายพี่น้อง
ป้าจะไหม
ปัดดังๆแล้ว
ตา
ที่ใดที่ใด
มันมันมันมีมีถังต้น
โอ้ มานำคนหมานตัวนี้
พุ่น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 ล่าไม่พุ่นบานบ่แล้ว
ว้า
ตัวนู้นนี่ตัวนู้นมัน โอ้
เมื่อเขามาตัดไผ่
นั่นมันตัวเยอะแยะเลย
ตัดนางไผ่เขาก็มาหาสุมนี้พี่น้อง ทำไมเพิ่งออกแน่เลยเหมือนเพิ่งหลายอยู่บ่
มันลามไปทางคุณบอกดึงดู
โอ้โห
โอ้พุ่นอ่ะ
โอ้
ในน้ำหน้าผาอีกแล้ว ที่ไหน
โอ้ย
พุ่นพี่น้องขาวๆอยู่ตรงพ้น อ้าเต็มเลย
มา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 เก็บมาเก็บ
สองชนิดแสดงว่าเห็ดที่เราเจอ
ตัวนี้ด้วย
ครับผม
วันเดียวคุ้มเลยให้สองชนิดเลยอ่ะ
นี่ที่เราเก็บไปทีแรกนี่
ว้าว
อีกหนึ่งชนิดเด้อพี่น้อง
เจ็บเลย
เดี๋ยวติ๊กถอนหญ้าก่อน
ถอนหญ้าถอน อุ๊ยเกือบโดน
โอ้นี่ดิ
เฮ้ยมันมันมีแต่ทิ้ง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดอันนี้คือเห็ด โคนขาว
หอมมากเลย
วันนะวัน
หอมอ่ะ
หอม
ยาก
นี่จะเป็น
น้องน้องอย่าขึ้นมา
นี่ ต่างกันเด้อพี่น้อง
นายไปอยากกัน
จับน้องหน่อยจับน้องหน่อย
น้องยืนอยู่นั่นเลยไม่ต้องมาน้อง
โอ้ยหอมขนาดเลย
หอมกุ๊บ
โอ้
หอมกุ๊บทีบเลยเนาะ
สวยมาก
อืม
โอ
เห็นไหม้
มาลุยกันพี่น้อง โอ้ยคุ้ม
อืม
เอาเอามันขึ้นเร็ว
เห็ดออกปนกันมั่วหมดเลยสองชนิด
ห้ามพูดไม่ฟัง
โอ้ย
โอ้ยช่วยกันขุดช่วยกัน ง่ายกว่าพี่น้องหลายดีเด้อ
ขุดผู้เดียวบ่ทันเด้อ
ทันเด้อ
โอ้ยดอกขายาวมากเลย
โอ้นายดินเมื่อไหร
เห็ดปวกหรือเห็ดจูน
เห็ดปวกหัวดำเพิ่นเอิ้นเห็ดอันนี้
ใส่เกลือก่อน ใส่เกลือก่อนใส่เกลือก่อน
อืม
ใส่เกลือก่อนเขาขึ้นไหม
อ๋อ
เดี๋ยวมันเหยียบน้ำเลยเหยียบเหยียบ
นั่น นายเดินบดได้เลยเหรอ
ลองเหยียบเห็ดนะ เห็นไหม
อืมสวยขนาดนี้
โอ้ โอ้
นี่นายดันอิวทำไมร้องไห้เลย
โอ้ย
โอ้
งามงั้นเลยพี่น้อง
เฮ้ย
พูดมากจริงๆเลยนายนี่
มันเดินตาจิว
ออกออกหลายดีเด้อเห็ดชนิดนี้
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังนั่งลง
น้องเจ้านายมาหาน้ำล้อคนหมาน
นาย
ได้อยู่นี่
นายหมาไหมหรือว่านายเป็นหมา
คนหมามานำ
นายทำไม
คนหมาน้อยมานำโอ
นาน่าทำแบบนี้
อื้มเอ้ยไม่นะจริง
ดูขาดูขา
ว่าขนมไม่เท่า
ดูขาทุกคนดูขา
มันมีหนอน
ไม่มี เออยืดไป ยืดไปยืดเจอตาปลากินแล้วปลากิน
อืมบางดอก
กิน มามา
ออกกันหมู่ หมู่นี้ยังบบานเลย ติดเครือกัน
จุบ อุปสรรคของเราคือ ดินเหนียวมาก
ไม่ค่อยกลับไปขุด ดินที่บ้านบ่ไหวดอก
ไป
ค่อยจัดนะจ๊ะเดี๋ยวจะใส่ไม่พอนะจ๊ะตะกร้า
จัดช่วยแม่หน่อยลูก
มา
ดอกตูมๆ
แพนด้าแพนด้าแพนด้า
เห็นหน้าอยู่ไหน หอมตำบักหุ่งมาจะจ้ะ
แพนด้าแพนด้า
หอม
หอมเห็ด
เอาบอกหอมคือตำบักหุ่งนี่แหละ
<laughs>
แห้งอยากกินอยู่
หอมเห็ด หอมเด้อเห็ดชนิดนี้
เอาไปแกงหวานว
หวานอีหลีเลย
นะ
โอ้ย
ในของแซ่บอีกแล้วโอ้ยพี่นะ
ดูนี่
ยังบ่หมด
มันหายไป
ยังบ่หมด เดี๋ยวเราจะนาช่วยขุด ติ๊กเป็นคนเก็บ
เย็นๆคนคุดกันเลย
อ๋อเบิ่งขาหัน
โต๊ะ
อืม
จะใหญ่จะยาวไปไหน
เดี๋ยวค่อยเปรียบเทียบพี่น้องเบิ่งอีกทีเห็ดสองชนิดนี้
โอ้
ถมแล้วอ่ะ
ผมหมดแล้ว
เดี๋ยวไปเปรียบเทียบอยู่บ้านก็ได้ค่ะ
ยังอยู่เอาดอกตุ้มๆหันออกมาไว้ก็ได้เนี่ยขายาวกว่าเพื่อน
เป็นพับผม
ยาวๆ
มันไม่อยู่กับป้าลูกนะ
ในที่สุดเราก็ได้เก็บแล้ว
กดไลค์กดแชร์รัวๆจ้าใครรอคอยคลิปนี้เด้อ
เดี๋ยวนั้นยื่นลงไป
นายอย่าเลื่อนลงไป
น้องนายขอขอขอไลค์ขอแชร์ให้อุ้ยหน่อยเร็ว
กดไลค์กดแชร์
บอกเร็ว
เข้าใจปะเนาะ ค่ะจะก็ไม่แชร์
อืม
กดไลค์
Yes no Yes no ทำยังไง Yes no ทำยังไง
กล้าโห นอนพูดได้นี่
แม่
ตรงหน้าผานั่นแหละเดี๋ยวเบาเคียงค่อยไปช่วย
มามัน
ไปเก็บ
เออถอดเสื้อห่อเอารถเรื่องงานนี้เด้อ
เพิ่นมักเกิดน้ำหน้าผาได้นี่
ที่บุกิ้งมัน
เราอยู่ท้ายบนนะ
อย่ากระแทงเด้อกิ่งลงไปเด้อ
ลองกิ้งเบิ่งดูมันเป็นจังไหน
หมู่หมู่นี่บ่บานกว่าเพื่อนนี่
หมูนี่
เออเดี๋ยวเขาลงไปเอา
แม่นนะเห็นอยู่
เต็มเลย
ไปดำลงไปแม่
ถ้าใส่
อืม
เจ้า
บ่พอแน่ๆ ทำยังไง เด็กๆอาสาไปเอาตะกร้าละ
ไปไปเอาไป
น้องนายไปเอาตะกร้าให้อุ้ยหน่อยเร็ว
น้องนายไม่ต้องไปหรอกน้องนายจะมาช้า ตาเพราะน้องนายค่ะ อย่างเนาะ
เออน้องนายอยู่นี่ มาพี่น้องเอาตะกร้ามาใส่เอากระหม่อมมาใส่
จะพาก็ต้องมาทำอะไรนะ
เขา
ก็เพชร
อืมเต็มแล้วเต็มแล้ว
อืม
เต็มแล้ว
จากหมู่หนึ่งเก็บสองหมู่
เต็มตะกร้าแล้ว จุ่ม
สองจุ้ม
คือนะ
ถ้าหมูเขาเรียกใหญ่อันนี้เขาเรียกจุ้ม
นี่ใหญ่บะ
หมูน้อยแหละก็หมูนั่นแหละมีแต่คนอีสานเท่านั้นแหละที่เข้าใจคำว่าจุ่มเนาะจ้ะ
เนาะ อืมนี่
เออ หมูน้อยหมูใหญ่
มาด้วยกันปะเนี่ย
หมูน้อยกับหมูใหญ่
อยู่มาเข้าใจไง
ไม่เคยเรียนลูกเสือแม่นบะ
อืม
เคย
ที่มาจงมาจุ้มอย่างคนไทยแบบอิวไม่เข้าใจหรอกนะ
โอ้ยขา
อืมขายาวขนาดเลย
อุ้ย
อ๋อทุน
อันนี้เดี๋ยวเอาได้ไหมอ่ะ
เต็มตะกร้าแล้วโอ้
เอาได้เนาะ
ยังบ่หมดเลยพี่น้องสิ พี่ดิ โอ้ขาวลามไปเลย
โอ้
โอ้อยู่หน้าผาตรงนู้น
ข้างล่างก็มีอีกอ่ะ
อืม
เราตะกร้าบอกหรือเก็บกองไว้ก่อน
นี่ ลามมีหน่อยนึง
เราตะกร้าบอก
เต็มเลย
เดี๋ยวเราตะกร้าแป๊บจ้ะระหว่างนี้
หาหาถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง โอเคลงมาข้างล่างนี่ มีอยู่หมู่นึง พอดี
มีมีน้ำ
เต็มเลยผมโอ้โอ้เหลื่อมตาพี่ดิ เต็มเลยครับผม ไป
ลงแล้วจิ้มขึ้นมาบ่ได้บ่
<laughs> เดี๋ยวลง
ลงน้ำบ่ได้ได้นี่พี่น้อง
เดี๋ยวลงเดี๋ยวเมื่อกี้ต้องเป็นคนจิ้มแถวๆนี้พี่ดิ งามขนาดเลย ไปตะกร้านึงแล้วเดี๋ยวมาเก็บกันอีกหนึ่งตะกร้าครับ
ขึ้นไหลล่ะ พี่น้อง
มันลื่น
เดือโคง
ไม่เจ็บดอก
ข้างล่างมีน้ำรองรับ ขึ้นมาเฮ็ดอยู่ข้างบนขึ้นมา เขาไล่รัวๆพี่น้อง ให้เบาเคนเนี่ยลำบากเฮ็ดหมูนี่ต้องลงไปเอาข้างล่าง มันออกกระจายกันอยู่จ้ะ
เนาะ
หมู่เดียวกันนี่แหละออกหลายจุ้ม
เนาะ
หาดอกพอปิ้งตกใหญ่มาก เขาดูดูเก็บเห็ดโคนแล้วเด้อจ้า พี่น้องคนใดยังบ่กดกระดิ่งกดไว้เด้อ
นาย
จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ พูดแล้วเป็นเว่านะเพิ่น กดกระดิ่งพะนะ
ดี
เห็นปั๊บ
ในหมู่นึง
ไม่หมู่นึง
สวยขนาดเลย
มามาให้พี่น้องโชว์นี่
ขอให้พี่น้องก่อน
โอ้แดดเหลื่อมตา
ดี
ดอกสวยอีดีเด้
อย่างนั้น
ทั้งแข็งทั้งหนาทั้งใหญ่
สวยขนาดเลย
หมู่นี่พอแกงพอป่นเลยเนาะ
หอม อืมยอด
ฮะบัดนี้ขึ้นมาเป็นตากล้องคือเก่าแล้วแล้วหมู่นี่เด้บอกเคนไปคือเก่า
อ๋อ ครับเดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน
มาใครก็ได้มาล่ำเห็ดช่อนี้หน่อย
เอาตะกร้าไปใส่เลยบอก
โอ้ยหน่อไม้อ่อนเนี่ยหันบอกเคน มันหักเลยหัน <laughs> หน่ออ่อนเนี่ยหันเอ้า
ระวังเหยียบเห็ดนะ
น้องโยเอามือมารับลูกตะกร้ามันเต็มแล้ว
ดีดี
มันมื่นอีดี
เหมือนกันยาวๆเลย
ขออภัยพี่น้องมือสติ๊กบัง ถ่ายไหนนอกบัดนี้ ถ่ายไหนพี่น้องเบิ่งนอก อึ๊บ ชุบ
โอ้โห
อย่านะ อย่าไหลลงไปนะ
น้ำมันหมดด้วยนะ
อืม
เฮ้ย
นายบ่ช่วย้นะหลานเพิ่นกัน
โอ ย แต่ละดอก
ป๊าดปานเฮ็ดปวกตาบ ตะกร้ามาแล้วตะกร้ามาแล้ว
ยอดพี่น้อง
สองสี่ห้าหก หกดอกพี่น้องในมือเบาเคนนี่ นะ
หกดอก
จะให้ว่ายังไง
ป๊าดสวยอีหลีช่อนี่
สวยขนาด
ไข่ดา
นี่ก็มอบให้พี่น้องอีก
จังไดรับอีกบ่
รับอีก
ไม่รับก็ได้ไม่รับก็ได้
มาแล้ว ใช่ไหม รับสองแล้วกัน
เคนเบิ่งเด้อ
จ้า
ได้บ่
ได้แล้วจ้ะ
หกดอกพี่น้องจ๋า
จับมือเดี๋ยวอีก
เออ <laughs> นี่พี่น้อง เด้อเดินก็ต้องต้องระวังเด้อ
มามาเดี๋ยวตะกร้ามาเร็วมาเร็ว
ทุกหย่อมยะ มาเอาตะกร้ามาเลยสิ
ตะกร้าใหม่มาเร็ว
อ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่เฮ็ดกระบาด
เออคุณ บ่ได้ตะกร้าน้อยเด้พี่น้องเอามาแต่ละอันเด้ อีพ่ออีแม่ตะกร้าพุ่นแล้ว เฮ็ด มันดอกใหญ่จ้ะ ตะกร้าค่ะ
ตะกร้ามาไป
ตะกร้าน้อยถนัดตาเลยตะกร้านี่ไง
เดี๋ยวน้องอิวเอาขึ้นมาไว้ก่อนเด้อสัน
มาลุยกันต่อครับ มาพี่น้องเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน กินลงไปข้างล่างมาแล้ว
ซ้อนดอกใหญ่เนาะ โอ้
หมูหนึ่งประมาณหกเจ็ดดอกแต่ดอกใหญ่มาก โอ้ยปิ้งป่นแกงผัด
หาไม่ได้
นึ่งจ้ำแจ่วโอ้ยแต่ละเมนู
เห็นไหม
ที่บอกมาน้ำลายไหล
อยู่ในรูไม้ เห็นไหม
อืม
มันมันหูไหมมันเป็นทางนี้มันทางหู
อืมอืม
เนี่ย ทางนี้คุณละ
อึ๊บ
คุณอยู่ในสารแนวคุณยังไง
ขึ้นนะ ดอกนี่
ปาด
เป็นทางอยู่ทางนี้
ขายเป็นใหญ่เด้อพี่น้อง
พ่อกี่เดือนนี่
อะไร
กี่เดือน
กี่เดือน ในกี่เดือนนะ
เดือนนี่นี่นี่
นะ
ขายาวขนาดนั้น
ขายาว
ขายาว ยาวเซ็ตใช่ปะ
เข้ามาแล้ว
หืม
น้ำมันยาเลย
ขาเห็ดพี่น้องจ๋า
มันไปอ่ะ
มันลึก
อุ้ย
ไปบ้าน
มันบ่คือเห็ดปวกบ้านเฮาเด้อ
กับมันติดเครือ มันดอกใหญ่เด้อ
มันบ่ได้คือเห็ดปวกอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
ตายแล้ว
มีแต่อันใหญ่ๆเด้อภาคใต้นี่เด้อ
ลมบ่อยๆ
ยืนยังไงนะ เป็นไงบ้างมีหนอน ยืนยังไงนะ ของไม่ถูก
แม่เห็นตัวอะไร
โอ้อยู่ข้างใน สี่ดอกห้าดอก
อันนั้นมามันยึดได้นะ
หมุนนะ
อย่าเดิน
โอ้จิ้มอะไรบ่เคน
ติดต่อใช่ไหม
โต
ยืนอยู่เฉยๆนะนายนาย
พ่อเห็นปลาไหมปลามันยุดดิดิว่ายไปว่ายมา
พาอยู่ใช้ไปไปไปมา
<laughs> พี่น้องจ๋าเก็บเห็ดไปฟังเสียงอะไรไม่รู้เจี้ยวเจี้ยวเจี้ยวอยู่
ปลา
ดิ
ตา
นอกเรื่องเ
ฟังสิ
ปลาเบาว่ายไปว่ายมา
ก็บเห็ดอยู่ อ่า
อืม
เฮ้ยเด็กนายลน
ปลาสีอะไรอ่ะ
บอกว่าปลาฉีกคุ้มเต็มหมดเลย
สามดอก
ส้ม
มันมันยุดดิเห็นไหม
สีส้มภาษาอังกฤษล่ะ
โอลิน
โอ้
ขาว
สีขาวล่ะ
ไว้
โอ้ สีดำล่ะ
เบอร์
โอ้
สีน้ำตาล บอก
โอ้
สีสี
โอ้
เขียว โอลิน
ว้า
อย่าไปต่ออย่าไปต่อ ยังบ่หมดยังบ่หมด
โอ้เดี๋ยวนายโดนโอ้จับนายไว้ โอ้
อันอยู่ใกล้ต้นไผ่เนาะ
เสียงเจี้ยว
หมิ
เต็มตะไคร่มาบอก
ง
เป็นตะกร้าอีกแน่นอนจ้า
รถไถมันมาทุกมัน
มาแม่ไม่ตาเอาหุ่น โอ้ เดี๋ยวนายโดนมันโอ้
อืม
โอ้
เต็มเลย
จุ่มพูกะ
โอ้ ทำได้ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้จับดู มานั่งบนที่ มันมันเสีย ดาไปนั่งข้างบนดูถูกกัน
อืม
เข้าไป ตาเรายังเอาไว้อยู่แถวนี้ แต่นั่งอยู่แถวไหน อยู่แถวนี้เหรอ
ขึ้นมา ขึ้นมา ไม่ขึ้นฮึบฮึบ อืม อืมเปิดแล้ว เอาไปกิน
นะ บ๊ายบาย
ดอกน้อยก็ยัง อืม
น้ำไม่ไปนะ น้ำไม่ไปหรอ
ชุบ ดินก็เป็นอุปสรรคพี่น้องเอ้ย มันเหนียวจ้ะ
ไปได้
อีกสองโมง
หมูนี่ก็
หมู่สุดท้าย มาลุ้นกัน หน่อยได้หลายท่านใด
เอาเหงื่อตกไปเลยพี่น้อง
หลายคักเต็มเลย
จิ้มทางไหนนะมันสิบกิ้งลงข้างล่างบ่ อืม ดอกใหญ่มากขายาวมาก ขี้ดินติด เป็นปลาดอกคนเมื่อกี้นี่ ฮึบ มาเบิ่งกันบัดนี้
อึ๊บ
ได้ละอีกตั้ง
หลานมันแต่พวก แถวนี้ มันหมดเลย มาลุ้นกันพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบ โอ้ สองตะกร้า
สองตะกร้าใหญ่ๆ นะ
โอ้ ตะกร้าทำกระมังพอเด้อตะกร้าก็ได้ สองตะกร้า อีก
เอ๊ะ
อีกชนิดหนึ่งก็อยู่ข้างล่างเนาะ
ห้าหกโลพูดเลยนี่
อันนี้เป็นเห็ด เห็ดปวกหัวแหลมเนาะ
หัวดำ
หรือหัวดำ หรือว่าเห็ดจูนแล้วแต่พี่น้องที่เอิ้นเอิ้นบ่คือกันพี่น้อง
แล้วก็ได้อีกชนิดนึงคือเห็ดโคนหลวงเนาะ
เห็ดโคนหลวงดอกขาวๆปูปุ้มที่เขาเก็บต้นคลิปครับ
ทับไปแล้ว
ทับไปเดียวอยู่ข้างล่างมันเก้าโอ้เพื่อ ตัดตีนตัดขาอีกพอแหงได้นี่ <laughs> เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ
หาเลย
แล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า